ดีค่ะ อยู่เมืองไทยสบายเป็นเจ้านายมาอยู่เมืองนอกเป็นไรเจ๊ เจ๊
อยู่เมืองนอกเป็นคุณนายอยู่เมืองนอกเป็นคุณนายล้างส้วมค่ะ
มา
เนี่ยไม่เหมือนลำปางหรอกลำปางนะโดนสามีหลอกมา
อืม โดนฝรั่งหลอก
หลอนให้เงินมาตั้งเท่าไหร่ที่6,000หรือเท่าไหร่
6,000
6,000 ยูโรแม่ มาเลยมาจากเมืองปาร์ค กูรวยแน่
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าคลิเจอผ้าคลิ้วห่อทองบอกแล้วมันเหลืองอลามของอะมันเหลืองอลามเห็นมันตะไกลโอ้โหนี่เหลืองที่ไหนได้ ยายพูด พูดแล้วจะหนาวแต่อย่างนี้นะที่จะบอกให้
เออ อืม
ผัวลำปางอ่ะตอนที่พี่เจอหนแรกนะ
บอก
ยังหล่อลำปางในผัวหล่อมาก
ทุกวันนี้ลงพุง
ทุกวันนี้ ลงพุง อาเลนไอ้ทางทำอาเลนเสียเลยอ่ะอาเลนแบบว่าจากจะหล่อๆนะไม่รู้มันทำยังไงไม่รู้
ท้องโต
ตาท้องโตอ๋อแต่เปล่าลืมไปว่า แต่ลำปางเขาป่วยเขาเป็นเบาหวานเนาะเป็นโรคเบาหวานตั้งแต่
อืม กรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์ตั้งแต่เด็กๆเขาก็ฉีด
อืม
พุงฉีดอะไรมันก็พุงโตเนาะ
อืม
ไม่หรอกอีกอย่างไอ้ปางมันคงจะ กินเยอะ กินผัวบ่อย
อืม
ผัวเลยไม่มีแรงแต่นี่จะบอกให้ ทุกวันนี้เป็นไงล่ะเงิน 6,000 อยู่มา8
เออ จ้ะ
ปีนี่ต้องตอนนี้ต้องสามีรู้จักอ่อยอ่ะอ่อยอ่ะ
เออ เออ
อ่อยอ่ะเขาอ่อยยังไงวะปางเขาอ่อยแกยังไง
โอ้ยยังไงล่ะ
หันไปทางตัวเองมันสิ
โอ้ยยังไงล่ะ
ถ้าอ่อยยังไงทุกวันนี้ทำยังไงต้องจ่ายคืนที่เท่าไหร่
เดือนละ500
เกินแล้วมั้งเกิน 6,000 แล้วเกินเงิน 6,000 แล้ว
<laughs> โดนฝรั่งต้มค่ะโดนฝรั่งต้มตอนแรกคิดว่าเขารวย
ไม่ตอนแรกเราหวังเห็นเงิน 6,000 แล้วโอเคกูมา แต่ตอนเนี้ยต้องอยู่เพราะความรักแล้วรักเขาแล้วทิ้งเขาไม่ลง คนไทยเนี่ยนิสัยจะเป็นอย่างนี้
ตอนแรกขออะไรก็ได้ขออะไรก็ได้ ทุกวันนี้โอ้ยผัดกิริวห่อทองพี่น้องเอ้ย
เอ้ยทำมันเถอะมันจะห่อทองต่อไปแน่แต่ว่าจะไปรู้แล้วต่อไปตอนนี้อาจจะเป็นผ้าคีริ้วห่อทองต่อไปอาจจะเป็นทองห่อผ้าคีริ้วใครจะไปรู้อนาคต
โอ้
ถ้ารู้อนาคตทุกคนก็หาแต่ผัวรวยใช่ไหมล่ะใครจะไปรู้เกิดสักวันอาเลนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งของที่นี่ขึ้นมาล่ะเป็น
อืม อืม
ทองห่อผ้าคีริ้วได้
ทองห่อผัด
ของอย่างนี้ใครจะรู้ใช่ไหม
เออ
แค่นั้นจบอ้าวพอแล้ว
เจ๊เรายาวเลย บายผ้าคีริ้วห่อทองค่ะ
ห่อคีริ้วห่อทองจบเรื่องของ